สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ตามหาแบตครับยังไม่ได้นะ เพิ่งมาได้แบต อยู่ที่เป็นหนึ่งแบตเตอรี่ครับ มาถึงนางรองเลยครับ เนี่ยอยู่ตรงแยกถนนหักพอดีเลย ได้โลละ900 บาท หายากมากเลย โอ้ขายดีนะช่วงนี้แบตมือสอง
หมดเลยพี่ ลงเมื่อวานนี่5-6 ลูกทีเดียวหมดเลยครับ
ไอ้ต้องไปชาร์จไหมพี่ ใช้ได้เลยเนาะ อ๋อโอเค ถามไว้ที่คูเมืองก็หมดครับ ว่าจะวิ่งไปเอาก็หมด สุรินทร์ก็วิ่งหา2-3 ร้านไม่มี มาได้ที่นางรองครับ เลิกจ่ายตังค์พี่ นี่ก็เขียนวันขายไปด้วย ประกันให้กี่เดือนเนี่ย พี่อันนี้ประกันให้ไหมพี่ประกันให้กี่เดือนอ่ะ
6 เดือนครับ
6 เดือน
ครับ
โอ้
ถ้ามีอะไรพี่เข้ามาที่ร้านเลยโทรมาบอกได้เลย
ครับผมประกันให้6 เดือนครับ
พี่ผมโอนให้ได้
ได้มาแล้วนะครับแบต2ลูก 1,800 บาท ได้ของ 3K กับของอะไรไม่รู้นะอีกตัวหนึ่งก็ต้องเอาไว้ก่อนครับช่วงนี้หายากมากเลยนะ ผมวิ่งไปสุรินทร์ก็ไม่มีนะครับร้านแบตมือสองบอกขายหมดแล้ว ที่คูเมืองก็ถามไว้วันก่อนนะครับวันนี้ว่าจะไปเอาก็หมดนะครับ ร้านนี้ก็เหลืออยู่2ลูกสุดท้ายพอดีนะครับ ที่นางรองนะก็เลยรีบวิ่งมาเอาครับ ก็ได้ประกันไป6 เดือนครับ ถ้ามีปัญหาก็บอกว่าโทรมาได้เลยโอเคได้แบตแล้วโอ้ดูนางรองครับน้ำท่วมครับเนี่ยเมื่อกี้ผ่านในตัวเมืองก็ท่วมเหมือนกันนะฝั่งโรบินสันครับโอเคตอนนี้ผมก็จะวิ่งไปเอาโซ่นะครับ วิ่งไปที่สตึกนะไปเอาโซ่ที่เอาไปอัดไว้นะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านโซ่นะครับเดี๋ยวผมจะแวะซื้อน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์นะครับวันก่อนซื้อไปไม่พอนะเดี๋ยวจะแวะเข้าเมืองแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์แวะร้านอะไรครับซื้อน้ำมันนะน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องครับแล้วก็มีน็อตนิดหน่อยนี่ครับน็อต ใบมีด5ใบ ถุงมือสายลมครับนี่นะ ประมาณนี้เหล็กลิ่ม เดี๋ยวแวะซื้อตัวนี้เสร็จก็จะไปเอาโซ่ต่อนะครับ ของเยอะมากเลย โอเลอร์สายพานครับ ยังไม่ได้นะ นี่ครับของเยอะครับร้านนี้ ฝั่งน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะพวกโซ่โรลเลอร์ครับ โน่นครับเบาะซิ่งเบาะอะไรนะ ของหนักๆจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอเคเดี๋ยวคิดตังค์ น่าจะหลายพันอยู่นะ น้ำมันก็ 3,000 แล้ว 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 แล้วนะครับน้ำมัน2ถัง พวกนี้อีก ซื้อของนิดเดียวครับหมดหลายตังค์เลย อ๋อนี่ครับ มารับโซ่ นี่ของเรา อันนี้ได้เปลี่ยนไหมข้อพี่
เปลี่ยนครับ
อันนี้ครับอัดทั้งเส้นนะอันนี้กลับ
ใช่ครับ
นี่กลับด้านเอา เอานี่นะครับค่าอัดโซ่นะ อัด1เส้นครับ 10,800 บาท แล้วก็อีก1เส้นกลับบูทนะครับ 3,500 นะ โอเคไว้จะถ่าย ของให้ดูนะแต่ว่าเขาเปิดเพลงครับ มันติดลิขสิทธิ์นะก็เลยไม่ได้พาดูนะครับ โอเคตอนนี้ก็มารับโซ่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเอากลับไปใส่แล้วนะครับ เหลือเหล็กนะครับเดี๋ยวไปหาเหล็กก่อนสักท่อนหนึ่งนะ เอาไปเสียบกันล้อนำครับ เพราะว่าล้อนำมันกินข้างนะ ผมต้องตามหาเหล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ นี่พนักงานครับเอาลงจากรถแล้ว
เฮ้ยจะลงเลย โอ้ยสมัครคำ
เส้นนี้อัดเต็มเส้นครับ จะเอามาไว้ฝั่งซ้ายนะ
นี่มาแล้ว
ฝั่งที่เดินเยอะกว่านะครับ
เมื่อกี้สมัครคำ
ฝั่งซ้าย
โอ้ยแต่เงิน มาอยากจะจับพี่จอย ลงดู